สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 4 กรกฎาคมค่ะ จีนสั่งควบคุมการส่งออกโลหะสำคัญที่ใช้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ได้แก่แกลเลียมและเจอร์เมเนียม รวมถึงสารประกอบอีกหลายตัวเพื่อตอบโต้มาตรการล่าสุดจากสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก ซึ่งกีดกันจีนไม่ให้เข้าถึงอุปกรณ์ผลิตชิปขั้นสูงของฮอลแลนด์ แม้เล่นกันแรงค่ะ แต่สองมหาอำนาจโลกก็เดินหน้าพูดคุยอย่างต่อเนื่อง รัฐมนตรีคลังอย่างคุณเจเน็ตเยเลนหารือประเด็นเศรษฐกิจและการเงินกับทูตจีนประจำสหรัฐ อุ่นเครื่องก่อนเดินทางเยือนจีน 6-9 กรกฎาคม แบงก์ชาติจีน PBOC ตั้งค่ากลางเงินหยวน onshore 7.2046 หยวนต่อดอลลาร์ แข็งกว่าที่ตลาดคาดไว้ 7.2386 มากทีเดียว ส่วนเทสลาบวกแรงเกือบ 7% ค่ะ รับยอดผลิตและส่งมอบรถพุ่งเกินคาดในไตรมาส 2 ตลาดหุ้นสหรัฐดูเผินๆคล้ายภาพเดิมๆ Big Tech นำเหมือนครึ่งปีแรก แต่ในบรรดา Magnificent 7 มีเพียงเทสลาที่บวกแรงรับข่าว นอกนั้นก็ทรงๆในวันทำงานไร้ใจก่อนหยุด ID4 นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อว่าครึ่งปีหลังจะเป็นหนังคนละม้วนกับครึ่งแรก โดยผู้นำตลาดหรือจ่าฝูงกำลังจะเปลี่ยนกลุ่ม อ่านรายละเอียดเต็มๆได้ที่ KTAM Weekly Strategy ที่เพิ่งเผยแพร่ทาง KTAM Smart Trade เมื่อวานนี้ เราคาดหวังจุดเปลี่ยนคือการกลับเข้าสู่แนวโน้มอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งน่าจะพลิกสถานการณ์ให้โภคภัณฑ์และหุ้นจีน รวมถึง Emerging Markets กลับมา outperform ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างค่ะ เริ่มที่ Set Index ปิดที่ 1,506.84 จุด บวก 0.25% มูลค่าการซื้อขาย 32,732 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่ง sideway volume บาง ระหว่างรอความคืบหน้าการโหวตเลือกประธานสภาวันนี้ค่ะ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 83,384 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.32% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 35 บาท 20 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทระหว่างวันยังไร้ปัจจัยใหม่ โดยยังเป็นปัจจัยต่อเนื่องจากคืนวันศุกร์ที่ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาด ส่งผลให้เงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่า ส่วนฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ 33 ปีค่ะ หลังธนาคารกลางญี่ปุ่นเปิดเผยว่า ดัชนีทางการประจำไตรมาส 2 ออกมาดีกว่าที่คาด นอกจากนี้ นิกิยังปรับตัวขึ้นตามทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐ หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลที่บ่งชี้ถึงการชะลอตัวของเงินเฟ้อ นิกิปิดไปที่ 33,753.33 จุด บวก 1.70% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่า รัฐบาลจีนจะเร่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังมีข้อมูลบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงอย่างมาก เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,243.98 จุด บวก 1.31% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันจันทร์ค่ะ ท่ามกลาง volume การซื้อขายที่เบาบาง เนื่องจากตลาดมีการซื้อขายเพียงครึ่งวัน ก่อนที่จะปิดทำการในวันอังคารที่ 4 กรกฎาคม เนื่องในวันชาติสหรัฐ ดาวโจนส์ปิดที่ 34,418.77 จุด บวก 0.03% S&P 500 ปิดที่ 4,455.59 จุด บวก 0.12% และ NASDAQ ปิดที่ 13,816.77 จุด บวก 0.21% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันจันทร์ค่ะ เนื่องจากหุ้นในกลุ่ม Healthcare นำตลาดร่วงลง และบดบังแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเหมืองแร่ ซึ่งปรับตัวขึ้น รับความหวังที่ว่าจีนจะดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ CAC 40 ปิดที่ 7,386.70 จุด ลบ 0.18% DAX ปิดที่ 16,081.04 จุด ลบ 0.41% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,527.26 จุด ลบ 0.06%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขานรับการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ขณะที่นักลงทุนจับตารายงานการประชุมเฟดรวมทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในสัปดาห์นี้ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ค่ะ ลงไป 1.20% ปิดที่ 69 ดอลลาร์ 79 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจทั่วโลก และความเป็นไปได้ที่เฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งความกังวลดังกล่าวค่ะ ได้บดบังปัจจัยบวกจากการที่ซาอุดิอาระเบียและรัสเซียปรับลดอุปทานน้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบ 1.01% ปิดที่ 74 ดอลลาร์ 65 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนที่จะถึงวันหยุดเนื่องในวันชาติของสหรัฐ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมบวก 0.01% ปิดที่ 1,929 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุนอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ